พูดถึงเรื่อง วิถีของคนที่ เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า นะคะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อสิบแปด บอกว่าเท้าของเขาเจ็บช้ำด้วยตรวน ตัวของเขา เข้าอยู่ในปลอกเหล็ก และจิตใจของเขา ก็เข้าอยู่ในปลอกเหล็ก ข้อความตอนนี้นะคะกำลังพูดถึง โยเซฟนะโยเซฟเป็นคนหนุ่มที่มีความฝัน ในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกพี่ๆของเขานั้นเกลียดเขา แล้วก็อิจฉาเขา เพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเล็ก แล้วก็ เป็นคนโปรดของคุณพ่อ ความเกลียด ของพวกเขามันทวีมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จนวันหนึ่ง พวกพี่ๆเนี่ยแหละค่ะก็จับโยเซฟ แล้วก็ขายเขาไปเป็นทาส แล้วหลังจากนั้น พวกเขาจึงเอาชิ้นส่วนเสื้อผ้าที่มันเปื้อนเลือด นำกลับไปโกหกพ่อของพวกเขาโดยบอกว่าโยเซฟเนี่ยตายไปแล้วถูกสัตว์ป่าฆ่าตายแล้ว โยเซฟต้องก้าวผ่านสถานการณ์อันเลวร้าย แล้วก็สุดแสนที่จะไม่ยุติธรรมเลยสำหรับเขา ที่ทำให้เขาจะต้องทนทุกข์อย่างใหญ่หลวงนะคะ และเขาก็ยังคงจะต้องสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า และยังคงต้องวางใจพระเจ้า พระเจ้าประทานความโปรดปรานในทุกๆที่ ที่เขาอยู่ แล้วก็ทรงประทานให้เขาได้รับตำแหน่งเป็นอันดับสอง รองมาจากฟาโรห์ของอียิปต์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ พระเจ้าทรงใช้โยเซฟเพื่อช่วยกู้ประชากรมากมาย รวมถึงครอบครัวของเขาเองด้วย จากความอดอยากในช่วงของการกันดารอาหารอย่างรุนแรง ในดินแดนนั้น มันน่าอัศจรรย์ใจนักกับการตอบสนองของโยเซฟต่อพี่ชายทั้งหมดของเขา เมื่อพวกเขาพบว่าโยเซฟอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจและสามารถเอาคืนจากพวกเขาสำหรับความเจ็บปวดแล้วก็การทนทุกข์อย่างไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำอันโหดร้ายของพวกเขาต่อโยเซฟนะคะในช่วงเวลาหลายปีเหล่านั้น ในปฐมกาลบทที่ห้าสิบข้อสิบแปดถึงยี่สิบมาบอกไว้ว่า พวกพี่ชายก็พากันค้อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟแล้วบอกว่าดูเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้เป็นทาสของท่านโยเซฟจึงบอกกับพวกเขาว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นดั่งพระเจ้าหรือ การแก้แค้นเป็นของพระองค์ไม่ใช่ของเรา พวกท่านน่ะคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่มันเป็นอยู่ในวันนี้ก็คือ ได้ช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ในปฐมกาลในห้าสิบข้อสิบแปดถึงยี่สิบพี่น้องไปอ่านทบทวนได้นะคะ ข้อคัมภีร์เหล่านี้ ดีเลิศ ยิ่งนักถ้าหากเราได้ใช้เวลาใคร่ครวญอย่างละเอียด หลังจากที่โยเซฟได้ก้าวผ่านสิ่งต่างๆทั้งหมด แทนที่เขาจะมานั่งขมขื่น เขากลับมองเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้า กำลังทำงานเพื่อให้มันเกิดผลดี จากสถานการณ์ทั้งหมด เวลานี้แทนที่จะขมขื่น โยเซฟนั้นถูกเตรียมเอาไว้แล้วค่ะให้ช่วยเหลือพี่น้องของเขา และนี่ก็คือคำพูดที่เหลือของเขา ปฐมกาลห้าสิบข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ดังนั้น เวลานี้พวกพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่ทั้งพวกลูกๆของพวกพี่ด้วย โยเซฟก็พูดปลอบโยนนะคะหมายถึงการถ่ายทอดความยินดีความหวังและกำลังใจให้พวกพี่ๆและพูดให้พวกเขาอุ่นใจก็คือพูดด้วยความกรุณา นะปฐมกาลห้าสิบข้อยี่สิบเอ็ด โยเซฟเป็นวีรบุรุษของข้าพเจ้าในฐานะที่ เขาเป็นคนที่ต้องพบกับความอยุติธรรมความโหดร้าย ความไม่เป็นธรรม แต่ก็ยังคงสามารถรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยวิธีการที่พระเจ้าทรงต้องการ ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะที่เขาเป็นคนที่มีอำนาจมาก โยเซฟ มีชีวิตอยู่จนถึงอายุหนึ่งร้อยสิบปี แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุขกับปีที่ดีๆต่างๆในชีวิต มากซะยิ่งกว่าปีแห่งความทนทุกข์เสียอีก โยเซฟนั้นเต็มไปด้วยความสุขเปี่ยมสุขกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามกับความทนทุกข์ของเขา เราอาจจะพูดว่าการทนทุกข์ของเขานั้นมันส่งเสริมทำให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ถ้าเราสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคง และยังคงวางใจพระเจ้าต่อไป แม้ในการทนทุกข์ของเราพี่น้องคะเราก็จะสำแดงตัวว่า เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงสามารถ ไว้วางใจได้ที่จะมอบ ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และพระพรที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ เมื่อเราเต็มใจ ที่จะยกโทษให้กับคนเหล่านั้นที่คิดร้าย ที่ทำร้ายเรา เราก็กำลังทำให้ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะเป็นที่โปรดปราน เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเปลี่ยนไปด้วยความสุข โดยควบคู่ไปกับชีวิตที่ยังคงมีความขมขื่นแบบเต็มรูปแบบเต็มหัวใจ ตัวอย่างนี้ที่เราเห็นจากชีวิตของโยเซฟ มันเป็นสิ่งที่เราพึงระลึกแล้วก็สมควรทำตามนะคะ ขอย้ำนะคะ เมื่อเราเต็มใจยกโทษให้คนเหล่านั้นที่ทำร้ายเรา เราก็กำลังทำให้ตัวเองเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ในช่วงปีต่างๆหลังจากโยเซฟถูกขายไปเป็นทาส เขาติดคุกเป็นเวลาสิบสามปี โดยที่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เขาถูกจองจำด้วยตรวนค่ะ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า ตามที่ข้าพเจ้าอ้างอิงถึงในช่วงแรกของที่พูดมานี้นะคะ เราได้รับการบอกกล่าวว่า จิตใจของเขา เข้าอยู่ในปลอกเหล็ก มันหมายความว่าอะไรหรอข้อความนี้ ถ้าหากเราคิดในทางปฏิบัติ สำหรับข้าพเจ้ามันดูเหมือน จิตใจของเขาอยู่ในปลอกเหล็กเนี่ยเหมือนกับว่าจิตใจของเขาอ่ะ มันเข้าไปอยู่ในปลอกที่เป็นเหล็ก นั่นมันทำให้เขาอ่ะเข้มแข็งมากขึ้น พูดอีกอย่างก็คือ การทนทุกข์ของเขา มันทำให้เขาเป็นคนที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ช่วยเสริมสร้างเขา ที่จะมาปกครองอียิปต์ได้ในที่สุด เรามักจะได้ยินคำว่า ความยากลำบากของเรา สามารถทำให้เราเข้มแข็งหรือขมขื่นก็ได้ แล้วมันก็เป็นความจริงค่ะ การวางใจพระเจ้าในทุกวิถีทาง ผ่านสถานการณ์ที่เจ็บปวด มันก็มักจะมีรางวัล แล้วก็มีผลกำไรในตอนจบเสมอพี่น้องคะพระเจ้าเนี่ย พระองค์แบบไม่มีสิ่งใดบังเอิญนะคะ ท้ายที่สุดมันจะมีรางวัล แล้วก็มีผลกำไร หนึ่งในรางวัลเหล่านั้นก็คือ มันทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น พระคัมภีร์นะคะอิสยาห์สี่สิบเอ็ดข้อสิบแล้วก็ข้อสิบห้าบอกไว้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่ามองดูรอบตัวเจ้าด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ถูกทำให้ขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า และทำให้เจ้าเข้มแข็งต่อความยากลำบาก เออใช่ เราจะช่วยเจ้า เราจะยึดเจ้าไว้ และค้ำชูเจ้า ด้วยมือขวา ก็คือมือแห่งชัยชนะนะคะ มือขวาอันชอบธรรมและยุติธรรมของเราดูสิ เราจะทำให้เจ้าเป็นเหมือนเลื่อนนวดข้าว ทั้งใหม่ ทั้งคม และมีฟันหลายๆอัน เจ้าน่ะจะนวด ข้าวแล้วก็บดภูเขา และเจ้า จะทำให้เนินเขานั้นเป็นเหมือนแกลบค่ะ นี่คือตัวอย่างหนึ่งของพระสัญญาของพระเจ้า ที่ใช้กับสิ่งที่เรากำลังก้าวผ่าน เพื่อทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และดีมากกว่าที่เราเคยเป็นมานะคะ แต่ทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะว่า เราเต็มใจไหมที่จะวางใจพระเจ้าอย่างเต็มที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มันทำให้เราเจ็บปวดต่างๆที่เราเผชิญอยู่ในชีวิต ไม่ว่าสิ่งใดที่เรากำลังก้าวผ่านในเวลานี้นะคะ พระสัญญาข้อนี้มีไว้เพื่อคุณเลยค่ะ ศัตรูของคุณอาจจะต้องการทำลาย แต่จำไว้นะคะ พระเจ้าจะทรงทำให้มันเกิดผลดี และในขบวนการนี้ พระเจ้าจะทรงทำให้คุณเป็นคนที่ดียิ่งไปขึ้นไปกว่านี้ ดีกว่านี้อีก เมื่อชีวิตมันเจ็บปวดและยากลำบาก ให้ระลึกไว้นะคะว่า พระเจ้าทรงรักคุณมากกว่านั้น และเพราะเหตุนี้ คุณจึงไม่ต้องกลัวอะไร นี่คือเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ยินที่ทำให้ประเด็นนี้อยู่ในวิถีอันน่ารัก มีผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งได้แต่งงาน แล้วก็กำลังกลับบ้านพร้อมกับภรรยาของเขา ในช่วงระหว่างการเดินทางของพวกเขาจำเป็นจะต้องข้ามทะเลสาบด้วยเรือลำหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังข้ามทะเลสาบนั้น จู่ๆก็มีพายุเข้ามา ซึ่งมันทำให้เรือโคลงเคลงเกือบจะพลิกคว่ำ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็กลัวค่ะ แต่ว่าสามีของเธอดูสงบนิ่งมากๆ และเธอก็ถามเรื่อยๆว่า ทำไมอ่ะ ทำไมพี่ถึงไม่กลัว เขายิ้มแล้วก็ดึงมีดออกจากฝัก แล้วก็ถือเอาไว้ใกล้ผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับว่าจะทำอันตรายเธอ ผู้หญิงคนนี้ไม่แม้แต่จะผงะหนีหรือจะถามเขา และในสุดเขาก็ถามเธอว่าทำไมน้องถึงไม่กลัวล่ะ แล้วเธอก็ตอบว่าทำไมน้องจะจะต้องกลัวล่ะคะ ก็น้องรู้ว่าพี่น่ะรักน้อง และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะทำร้ายน้อง ผู้ชายคนนั้นพูดว่านี่แหละก็คือเหตุผลที่ทำไมพี่ถึงไม่กลัวพายุนี้ พี่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และไม่สำคัญว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พระองค์จะทำเพื่อให้มันเกิดผลดีสำหรับเราเสมอ มันไม่สำคัญว่าเราจะเจอกับพายุมากขนาดไหนในชีวิต แต่ว่าให้รู้ไว้เสมอว่าเราปลอดภัยเสมอในพระหัตถ์แห่งความรักของพระเจ้าองค์นี้